สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย
สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านรัตนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง
วันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านรัตนา ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
สมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล
สุขาดีมีความสุข เพราะพวกเรามีห้าสอค่ะ
ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง
หนึ่งสะอาด
สองสะดวก
ดีทุกโรงเรียน
สามสบาย
ความสะอาด
สี่ สุขาลักษณะ
ดีดีทุกคน
ห้า สวยงาม
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนไหมสบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล สุขาดีมีความสุขสุขใจทุกคน